ไม่ได้พิธา พิธาชนะเลือกตั้งครับ นั่นคือสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ ความจริง ที่ ชนชั้นนำความจริงที่ฝ่ายที่ไม่ต้องการให้ประชาชนมีอำนาจเป็นของตัวเองคุณต้องยอมรับความจริง ว่า พิธาชนะเลือกตั้ง เมื่อวานไม่รู้ว่ามีใครไปใช้สิทธิ์ เมื่อวันที่1ที่ผ่านมามีใครได้ไป เลือกตั้งล่วงหน้าไหม มีไหม โอเคส่วนใหญ่น่าจะรอวันที่8แต่ภาพรวมการเลือกตั้งล่วงหน้าเป็นไง เรียบร้อยดี เรียบร้อยดีเพราะว่า พรรครัฐบาลไม่มีปัญหาอะไรเลย นะมีปัญหาอยู่แค่พรรคเดียว คือพรรคส้ม ดังนั้นภาพรวมการเลือกตั้งล่วงหน้าถือว่ายังดีอยู่ เนื่องจากว่าพรรคการเมืองที่มีปัญหาเรื่องการกรอกนู่นนี่ผิดบัตรใบ รายชื่อหน้าหน่วยมีปัญหามันมีแค่อยู่ไม่กี่พรรคซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพรรคส้มส่วนพรรครัฐบาลไม่เจอปัญหาอะไรทั้งสิ้น พี่น้องครับ ถ้าเรารู้สึกโกรธ และเราเห็นว่ามันมีความพยายามที่จะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ เป็นการเลือกตั้งที่ไม่ได้สะท้อนมาจากเจตจำนงของประชาชนไม่ได้สะท้อนมาจากความต้องการของประชาชน สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่ยอมแพ้ แต่สิ่งที่เราต้องทำคือแสดงออกอย่างมากที่สุดแสดงออกถึงความต้องการที่สุดแล้วผมมั่นใจ ว่าด้วยช่วงเวลานี้ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สวไม่สามารถเลือกนายกได้อีกแล้วจะทำให้พรรคประชาชนสามารถเป็นรัฐบาลได้แล้วทุกปัญหาของพี่น้องเราสามารถแก้ไขได้ แล้วผมมั่นใจ ว่าถ้ารัฐบาลพรรคส้มเข้าไปพร้อมๆกับการที่พี่น้อง ใส่คะแนนกาเห็นชอบให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เราจะยกเครื่องประเทศครั้งใหม่และจะทำให้ประเทศไทยดีกว่าเดิมแน่นอนครับพี่น้องครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ มีบัตร3ใบอย่างทุกคนทราบ บัตร3ใบ เลือก อนาคตของพวกเราโดยเฉพาะเรื่องของรัฐบาลมี2ใบ โครงสร้างประเทศ1ใบคือรัฐธรรมนูญ นั่นหมายความว่าปีนี้มันคือเดิมพันสำคัญ ว่าตกลงแล้วเราอยากได้ประเทศไทยแบบไหน มันคือเดิมพันสำคัญ มันไม่ใช่แค่อนาคตของพวกเราจากวันนี้ ไปจนถึง4 ปีข้างหน้า แต่มันคือเดิมพันสำคัญ ว่าต่อไปนี้ประเทศของเราอนาคตของเราระยะยาวจะเป็นยังไง อย่างที่พี่น้องพูดเนาะอามีเนาะพูด เราเลือกแบบเดิมเราได้แบบเดิม เราเห็นคนเดิมๆบริหารจัดการมาหมดแล้ว แล้วเขาพาเราเป็นไงบ้างฮะ บ้านเมืองเราดีหรือเปล่า บ้านเมืองเราเข้มแข็งแล้วใช่ไหม เราไม่มีปัญหาอะไรเลย3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ สงบแล้ว ปัญหายาเสพติดไม่มีแล้ว การทุจริตคอร์รัปชันไม่มีเหลือเลยเพราะทุจริตไปหมดแล้ว พี่น้องครับ ทุกปัญหา วันนี้ทุกปัญหามันแก้ได้หมด แต่ขอให้คุณต้องการ ได้คนที่ต้องการแก้ปัญหาจริงๆ ถ้านักการเมืองแบบเดิม เขาพาเขาแก้ให้เราได้วันนี้เขาแก้ไปนานแล้ว พวกเขาได้รับโอกาสมาแล้วกี่ครั้ง พวกเขาได้เป็นรัฐบาลมาแล้วกี่หน ได้เป็นรัฐมนตรีมาแล้วเท่าไหร่ แต่สุดท้ายสิ่งที่เราเห็นคือเขารวยกว่าเดิมแต่ประชาชนจนลง พี่น้องครับ วันนี้ พรรคประชาชนเราถูกโจมตีสารพัด เราถูกโจมตี ทุกรูปแบบ รอมฎอนปันจออยู่แล้วรอมฎอนปันจอ เมื่อวานผมยังแซวเขาอยู่ที่ปัตตานี รอมฎอนปันจอ ถูกโจมตี บอกว่าเป็นฝ่ายก่อการบ้างเป็นอยู่บอกว่าเป็นฝ่ายที่ต้องการแบ่งแยกดินแดนบ้าง คือคุณ ประเมินรอมฎอนปันจอแบบนั้นได้ยังไง รอมฎอนปันจอนี่คือนักวิชาการ นี่คือคนที่ต้องการเห็นสันติภาพในพื้นที่ตรงนี้การเรียกร้องสันติภาพใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมันควรจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนทำไมมันกลายเป็นว่าเขาถูกใส่ร้ายป้ายสี การใส่ร้ายป้ายสีไม่ได้มาเพิ่งเกิดเฉพาะการเลือกตั้งครั้งนี้แต่การใส่ร้ายป้ายสีมันดำเนินการอย่างเป็นระบบมาโดยตลอด สิ่งที่เขาต้องการคือการทำให้พวกเราแตกกัน สิ่งที่เขาต้องการคือการทำให้พวกเราไม่ไว้วางใจกัน การที่เขาแบ่งแยกและปกครองแบบนี้ก็เพื่อให้มั่นใจว่าพี่น้องประชาชนจะไม่สามารถรวมพลังกันได้ เพราะเมื่อไหร่ที่พี่น้องประชาชนรวมพลังกันได้เมื่อนั้นฝ่ายอำนาจนิยมฝ่ายที่ต้องการช่วงชิงหากินกับผลประโยชน์ของประเทศชาติเขาไม่สามารถดำรงอยู่ได้ ดังนั้นการที่พวกเขาแบ่งแยกและปกครองและมาจนถึงวันนี้เขาใส่ร้ายสารพัด สิ่งที่เราต้องคิดคือเราต้องไม่ตกหลุมพราง และเราต้องใช้การเลือกตั้งเป็นอาวุธของประชาชนในการรวมพลังของคนที่ได้รับความเดือดร้อนของคนที่ไม่ได้รับประโยชน์จากระบบการเมืองการปกครองแบบนี้ของคนที่ไม่สามารถจะอยู่ในแผ่นดินที่เต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชันแบบนี้ได้ วันนี้พี่น้องประชาชนต้องรวมพลังกันเป็นหนึ่ง ไม่ว่าท่านจะเป็นศาสนาอะไรจะเป็นเชื้อชาติใด แต่วันนี้เรา 99% เราประชาชน 99% ต้องรวมพลังกัน และเราต้องทำให้ปีนี้ปี 2569 เป็นปีแห่งความเปลี่ยนแปลงเป็นปีที่ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมเป็นปีที่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนรัฐบาลแต่นี่คือการทำให้ประเทศไทยมีความเท่ากันเป็นดินแดนของคนทุกคนอย่างแท้จริง ดังนั้นครับพี่น้อง ชาวนราธิวาส อย่าให้ใคร มาแบ่งแยกเราได้ อย่าทำให้พลังของพี่น้องประชาชนอ่อนแอ อย่าให้คำลวงคำเท็จ มาหลอกลวงท่าน ท่านลองคิดดู ทุกท่านก็คงจะรู้ การซื้อเสียงผิดหลักศาสนาของท่าน แต่ในขณะเดียวกันไอ้พรรคการเมืองที่ซื้อเสียง ยังมีหน้าจะมาใส่ร้ายพรรคการเมืองอีกอื่นอีก ผมถามจริงๆเหรอ พูดแบบนี้คนที่ใส่ร้ายพรรคการเมืองแบบนี้ทั้งที่ตัวเองรู้ตัวอยู่แล้วว่ากำลังทำสิ่งที่ผิด คุณจะมีหน้ามาพูดได้ยังไง พรรคประชาชนอย่างที่อามียอพูด ก็ไม่ได้เริ่มต้นจากการซื้อเสียง เอาแค่ป้ายหาเสียงยังมีน้อยกว่าชาวบ้านเลย เขาเริ่มต้นจากการทำการเมืองเพราะเราหวังว่าเราอยากจะทำนโยบายให้มันดี เรามีนโยบายมากกว่า200นโยบายวันนี้เราไม่มีเวลามานั่งคุยกันเรื่องนโยบายทั้งหมด แต่ทุกคนสามารถหาอ่านได้ เรามีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของคนที่จะมาทำนโยบายให้เกิดขึ้นจริงมีบุคลากรที่พร้อมถึง40ชีวิต เอาง่ายๆนี่เรามีรถออกมาเปิดปราศัยทั่วประเทศ8สาย พรรคการเมืองอื่นนี่ขิงนะพูดแบบขิงเลย เวลาเขาทำเนี่ยเขาทำได้เต็มที่วันหนึ่งเนี่ยหนึ่งเวทีใหญ่เรานี่ต้ม8เวที อย่างน้อย เมื่อวานเนี่ยแค่เฉพาะสายบินหลาดงเนี่ย2เวทีใหญ่ มันแสดงให้เห็นว่าพรรคการเมืองของพวกเราวันนี้มีความพร้อมสูงสุด ผมอยากให้พี่น้องนะครับช่วยกันเลือกครับ ช่วยกันเลือกการเลือกตั้งครั้งนี้เราต้องนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงให้ได้ และที่สำคัญผมย้ำในสิ่งที่เป็น key message ของอามิเนาะ อย่าแบ่งใจให้ใคร ที่ผ่านมานะครับ เลือกบัญชีรายชื่อเราได้คะแนนเยอะมาก แต่พอเป็นคะแนนเขตเราได้ไม่มากพอ วันนี้เราต้องทำให้พี่น้องนะครับต้องช่วยกันครับอย่าแบ่งใจให้ใคร ผมรู้ว่าพี่น้องเป็นคนน่ารักและชอบการแบ่งปัน แต่ต้องขอกันว่ารอบนี้อย่าแบ่งปัน รอบนี้ขอเห็นแก่ตัวสักนิด ได้ไหม ขอเห็นแก่ตัวสักนิดได้ไหม ด้วยการเลือกพรรคประชาชนทั้งสองใบ เพราะว่าถ้าพี่น้องสมมุติว่าแบ่งใจให้น้ำเงิน เขาก็ไปเลือกอนุทิน เราอยากได้การบริหารน้ำท่วมแบบอนุทินหรือเปล่า เราอยากได้การบริหารโควิดซึ่งไม่รู้อนาคตจะมีโรคระบาดอะไรอีกหรือเปล่าแบบอนุทินหรือเปล่า ผมไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะ ให้ทุกคนคิดในใจแต่ระวังนะแพ้เสียงในหัว หรือเราอยากจะได้การแก้ปัญหายาเสพติดแบบธรรมนัส นะ ดังนั้นเนี่ยเราอย่าไปแบ่งนะบัตรใบแรกให้สีเขียวบัตรใบที่สองให้สีน้ำเงิน เพราะอย่างที่อามีเนาะพูดถึงที่สุดถ้าเขาได้สสเขตเขาก็ต้องไปโหวตให้ตามต้นสังกัด ดังนั้นวันนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอนาคตของพวกเราทุกคนสิ่งที่เราต้องการสูงสุดคือรัฐบาลประชาชน ดังนั้นครับเลือกพรรคประชาชนทั้งสองใบ เลือกอามิเนาะเบอร์6บัตรสีเขียว เลือกพรรคประชาชนบัตรสีชมพูเบอร์46แล้วประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
รังสิรังสิรังสิมัน
พี่น้องครับไหนๆเรามาก็มาแล้ว เขาดูอันตรายไหม นี่คือคนที่ถูกปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารมากที่สุดในพรรคประชาชน คนคนนี้ถูกปฏิบัติการนะโดยเพจที่เราเชื่อว่า เผลอๆอาจจะใช้เงินงบประมาณแผ่นดินในการมาทำให้คนคนนี้เป็นปีศาจร้าย โรมานอนปันจอเนี่ยนะนี่คือปีศาจเหรอฮะผมดูแล้วนะเท่าที่ผมรู้ที่เมียหนึ่งลูกสามถูกต้องนะถูกต้องนะผมก็พูดพลาด เมียหนึ่งลูกสาม เป็นคุณพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ทำงานหนัก เป็นนักการเมืองที่ผมทะเลาะด้วยกันตลอดเวลา เพราะอยู่ในกรรมาธิการในการจะทะเลาะกันคือแบบ เราจะทำยังไงเพื่อที่จะแก้ปัญหากับพี่น้องคือเถียงกันในนโยบาย นี่คือนักการเมืองที่ผมรู้สึกว่าผมภาคภูมิใจ เขาอยู่ลำดับบัญชีรายชื่อที่เท่าไหร่
29ครับ
29 ต่อจากไอซ์รักชนก ดังนั้นนะพี่น้อง เอาอามิเนาะด้วย แล้วเอารอมฎอนไปด้วยนะ ไม่ใช่อามิเนาะอย่างเดียวนะตกลงนะ เอาสองใบนะสองใบนะ แล้วใครก็ตามที่บอกว่าเนี่ยรอมฎอนมันเป็นพวกก่อการหรืออะไรแล้วแต่ อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อ เชื่อผมดีกว่า ผมรู้จักรอมฎอนดี และผมยืนยันว่าใครก็ตามที่ใส่ร้ายเราไม่ว่าในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ พวกเขาต้องการทำให้ประชาชนอ่อนแอ พวกเขาต้องการให้เรารวมตัวกันไม่ติดดังนั้นครับเลือกพรรคประชาชนสองใบแล้วเราจะไปแก้ปัญหาให้พี่น้องแน่นอน
ขอบคุณครับโอเคครับรักมาโรมนะครับ โอเคครับระหว่างนี้ทุกท่านเดี๋ยวรังสิมันต์โรมและอามิเนาะรังสิมันต์โรมและอามิเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปนะครับกับพี่น้องนะครับ อย่างเป็นระเบียบหน่อยนะครับเรามีเวลาไม่เยอะมากนะครับก็เชิญทุกท่านเลยนะครับอามิเนาะนะครับกับรังสิมันต์โรมนะครับลงไปเลยนะครับในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะปิดรถนะครับเก็บเวทีแต่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับพี่สุนทรบุญยอดอดีตกรรมาธิการ พรรคอนาคตใหม่ของเราเดี๋ยวเราจะสื่อสารกับพี่น้องด้วยครับและหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ต้นไทรนะครับและเย็นวันนี้บอกต่อกันไปมีการปราศรัยใหญ่ที่หาดใหญ่ครับเจอกับพี่สุนทรบุญยอด
ครับพี่น้องครับ